คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน
ใช่ ครับ
YouTube ค่ะเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานนะคะที่จะนะคะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องนี้นะคะมานำเสนอให้ได้ทราบกันนะคะอาจารย์คะ
ครับผม
อ่ะในช่วงนี้เดี๋ยวไปเป็นหน้าที่อาจารย์อธิบายเลยแล้วกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวขอกดแชร์แป๊บหนึ่งอ่าแชร์กันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
อ่ะกดแชร์กันก่อนนะคะ จ้ะ
ทีนี้มานั่งดูกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วหยิบพระขึ้นมานะครับ
ค่ะ
วันนี้จะพาไปดูหลวงปู่ทิมปิดตาหลังรูปเหมือนนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นฟังประวัติสักเล็กน้อยของหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ หรือพระครูภาวนาภิรัตน์ทิมอิสริโกนะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ
ค่ะ
มรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ อุปสมบทครั้งแรก เจ็ด มิถุนายนนะครับ พศ สองสี่สี่เก้า พรรษา หกสิบเก้า นะครับ อายุ เก้าสิบหก ปีนะครับ
ค่ะ
อดีตเจ้าวาดวัดละหารไร่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับ ปิดตาหลังรูปเหมือนนะครับ ปิดตารุ่นนี้จริงๆแล้วเล่นง่ายนะครับ รุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ <coughs> ลักษณะโครงสร้างนะครับ เป็นรูปพระปิดตาเห็นไหม
ค่ะ
นะพิมพ์นี้เขาเรียกว่าสะดือกลม
อ๋อ
นะสะดือไม่มีขีดนั่นเอง
ค่ะ
มีสองบล็อกนะครับ คือบล็อกสะดือขีดกับไม่ขีดแค่นั้นเองนะครับ
อืม
พื้นฐานวิธีการดูดูเหมือนกันนะครับพระมีตัวตัดเดียวนะครับ
ค่ะ
มีแค่ทองแดงกับเนื้อนวะเท่านั้น
อืม ค่ะ
ทองแดงต่อโค้ดด้านหน้านะครับ บริเวณหัวเข่า ส่วนเนื้อนวะนะครับ ต่อโค้ดด้านหลังที่เป็นรูปหลวงปู่ทิมนะจำไว้นะครับ
อืม
นวะตอกหลัง ทองแดงตอกข้างหน้านะครับ เป็นพระไซส์จิ๋วเลยนะครับเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับนะไซส์กระทัดรัดเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆนะครับ หรือคุณผู้ชายก็ได้ บางทีเขามีซีรีส์เล็กอยู่นะครับนะซีรีส์เล็กๆ
อืม
พวกปิดตาอย่างเงี้ยมีหลายหลวงพ่อนะที่ดังๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเข้าชุดได้นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วราคาจับต้องได้นะครับ ปัจจุบันเก๊เยอะมาก
อา
นะเก๊มีจำนวนมากกว่าพระแท้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดูรายการเราดูเป็นเลยนะครับมา
ค่ะ
ไปดูกันเลยนะครับ การดูพระปิดตานั้นนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับดูให้ดีดูนิ้วเป็นหลักนะครับเห็นว่าเราจะสังเกตเห็นว่านิ้วมือเนี่ยเรียวนะเรียวยาวทุกนิ้วนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับแต่ละนิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยในร่องเนี่ยเขาจะมีขนแมวเล็กๆแซม จะมีเส้นขนแมวแซมนะครับเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆอีกหนึ่งเส้นที่ควรจะจดจำนั่นก็คือ
อืม
<coughs> ช่องว่างระหว่างมือสองฝั่ง นะครับช่องว่างระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยมือสองฝั่งจะมีร่องตรงกลางอยู่ใช่ไหมครับแล้วจะมีเส้นแตกคมๆเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
นะจะมีเส้นแตกคมๆนะครับเส้นนี้สำคัญมากนะครับยังไม่เคยเห็นเก๊ตัวไหนมีนะเส้นนี้เลยนะครับเส้นในร่องนี้เลยนะเป็นเส้นสั้นๆนะครับจากบริเวณนี้มันจะหลดบริเวณนี้นะครับ หนึ่งเส้น
อืม
นะอันนี้อันนี้อันดับแรกนะ
ค่ะ
นะจุดพิจารณาทีนี้ไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมใช้ดูนะที่ผมใช้ดูนะครับผมจะดูด้านบนเนี่ยด้านบนเห็นไหมครับบริเวณนี้ เวลาเราดูเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีเส้นแตกเชื่อมมาอีกหนึ่งเส้นนะครับหนาๆเลย หนึ่งเส้นนะครับเส้นนี้เก๊ ยังไม่เคยเห็นติดเหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม ต่อขึ้นมา เนี่ย ฟึบหนึ่งเส้น ครับแล้วก็บริเวณใกล้ๆเหนือศีรษะใกล้ๆกระหม่อมจะมีรอยถากนะครับจะมีรอยถากคลูดคลูดคลูดให้เห็น นะครับแต่เส้นนี้ต้องมีนะครับนี่หนึ่งเส้น นะเส้นในร่องนะครับในร่องระหว่างนิ้วต้องมีมุมนี้มองไม่เห็นเดี๋ยวต้องมองอีกมุมหนึ่งอ่านี่เห็นแล้วนะครับเห็นไหมเราจะสังเกตเห็นเส้นเล็กๆนะครับสั้นๆนะอยู่ในร่องมือในร่องนิ้วมือเนี่ยเล็กมากนะครับเนี่ย
ค่ะ อืม
ตั้งแต่บริเวณนี้มันจะหลดบริเวณนี้เลยนะครับหนึ่งเส้นนะชัดเจน
อืม เล็กมากเลย
นะเล็กมากๆนะครับวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับในพระเครื่องรุ่นนี้ ร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บริเวณแขนนะครับบริเวณแขนทั้งสองฝั่งเนี่ย จะปรากฏเส้นนูนนะครับจะปรากฏเส้นนูนนะจะปรากฏเส้นนูนนะครับอยู่บริเวณแขนนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับเห็นไหมครับเนี่ย เราจะเห็นเส้นนูนเล็กๆเป็นใหญ่ นะวิ่งมานะครับบางองค์มีมากนะครับบางองค์ปูดขึ้นมาเลยบางองค์แตกมากแตกน้อยแล้วแต่แต่ต้องมีนะครับแต่จำเป็นต้องมีนะครับเห็นไหมครับหนึ่งเส้นฝั่งนี้ก็มีเช่นเดียวกันนี่ ไล่เรียงมาเลยนะครับนี่เป็นเส้นนูนเนี่ยพาดมาเป็นเส้นนูนพาดมาเลยนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งหัวเข่า เนี่ยหัวเข่าก็จะมีเส้นนูนนะครับนะจะมีเส้นนูนเกเนี่ยไม่ค่อยเจอ
อืม ค่ะ
นะครับเก๊ส่วนใหญ่จะเรียบเนี่ยเส้นนูนนะครับ จะมีเนื้อปริๆนะครับ สังเกตดูบริเวณช่วงท้องนะครับช่วงท้อง นะช่องว่างนะครับช่องว่างจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆอยู่นะครับเห็นไหมครับในร่องเลยหนึ่งเส้น วิ่งตั้งแต่บริเวณนี้มันจะหลดบริเวณด้านบนเส้นนี้จะเล็กมากนะครับเนี่ยวิ่งเป็นแนวตั้งนะ
ค่ะ
วิ่งมาปึ๊บหนึ่งเส้น นะต้องมีนะครับต้องมี พยายามดูธรรมชาตินะครับดูเส้นแตกเส้นอะไรพวกนี้ดูให้มันคมๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสะดือเรียบจะไม่มีขีดถ้าเป็นบล็อกนิยมนะครับก็แค่มีขีดเพิ่มบริเวณนี้ สองสาม ขีดนะครับฟึบฟึบแค่นั้นเอง นะ ดูดูพระเนี่ยต้องดูหลายๆมุมนะครับดูหลายๆมุมหมุนให้ได้หลายๆมุมนะเราจะสังเกตเห็นแต่ละเส้นแต่ละสายมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางมุมจะไม่เหมือนกันนะครับ เส้นนี้ต้องคมชัดเลยนะชัดเจนนะครับเส้นนี้สำคัญนะครับ นิ้วมีเล็บนะครับ ฟึบนิ้วนาง
อืม
นะนิ้วนางมีเล็บนะครับ ดูความคมชัดเนี่ยมุมนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นเส้นแตกที่แขนชัดเลยคุณน้อยเห็นป่ะ
ค่ะ
นะเส้นแตกที่พาดอยู่บริเวณแขนนะครับเนี่ย ฟึบนูนขึ้นมาอ่าแล้วจะวิ่งเหมือนคล้ายๆอ่ารากผักชีนะครับจะวิ่งแบบนั้นเลย
อืม
นะ เนี่ยวิ่งฟึบนะครับ ผิวผิวก็ไม่ค่อยเรียบนะครับเนื่องจากว่าเป็นพระฉีดนะครับผิวจะขรุขระขรุขระเป็นผิวมะละนะครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเวลาเราตะแคงดู อ่ะตะแคงดูนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้บริเวณด้านข้างมือนะครับเราจะปรากฏเห็นเส้นซ้อนนะครับจะเห็นเส้นซ้อนเนี่ยแตกมาอีกหนึ่งเส้นนะครับจะเป็นร่องจมไปนะเป็นร่องจมลงไปแตกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นร่องแตกลงไป ต้องตะแคงดูนะครับ หนึ่งเส้นเอาให้ละเอียดละเอียดเลยร้อยทั้งร้อยนะครับสิ่งที่ควรจดจำอย่าลืมรอยลานนี่รอยลานนะครับมุมนี้เห็นชัดมาก
รอยลาน
นะเนี่ยแหละรอยแบบเหมือนบล็อกแตกอ่ะ เหมือนเส้นเลือดเลยปูดขึ้นมา
อืม
นะครับ มีทุกองค์
ค่ะ
มีมากมีน้อยยิ่งมีมากก็ยิ่งดูง่ายนะครับ หลายๆมุมนะครับ เนี่ยดูความคมชัดเป็นหลักจำไว้นะครับ ในร่องในร่องนะครับนอกเหนือจากเส้นนี้นะครับจริงๆอยากจะให้จำเส้นนี้ด้วยที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับมันเล็กมาก มันเป็นองค์อ่ามันเป็นอะไรที่แบบ โคตรเล็กเลยอะ
อืม
นะครับ ต้องตะแคงดูเนื่องจากว่าพระพวกนี้เนี่ยเป็นไซส์เล็ก
ค่ะ
เวลาเราพลิกดูนะครับพลิกดูเราก็จะเห็น รอยแตกอันนี้จะแตกเป็นร่องนะครับเป็นร่องลึกจมลงไป แตกทุกองค์ แตกทุกองค์นะครับบริเวณใต้ฐาน
อืม
นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาหยิบพระมาเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องลงกล้องเลยแล้วก็สามารถจำแนกแยกได้นะว่าอันไหนเก๊อันไหนแท้
ค่ะ
นะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับพระเก๊นะครับพระเก๊ตัดมันจะเท่ากันเลย มันจะตัดลูดไปเลย นะครับแล้วขอบข้างเขาจะเรียบเสมอกัน อันนี้ของเก๊นะ ขอบข้างจะเรียบเสมอกัน นะครับจะไม่มีขั้นแบบนี้ จะไม่มีขั้นกลาง
อืม
สาเหตุที่มีขั้นกลางเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะว่าข้างหลังใหญ่กว่าข้างหน้า
อ๋อ
นะแม่พิมพ์ข้างหลังใหญ่กว่าข้างหน้านะครับเวลาเก๊ถอดพิมพ์ไปมันเท่ากันเป๊ะเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีความเหลื่อมล้ำแบบนี้
อืม
นะครับนะตัวตัดข้างมันจะไม่เหลื่อมล้ำแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนอกเหนือจากตัวตัดเดี๋ยวจะให้ไปดูข้างหลังแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายตัวตัดให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังนะครับความคมชัดต้องให้ได้แบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่คมชัดแบบนี้วางได้เลย นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ
ค่ะ
หรือว่าเส้นวงเดือนเห็นไหมเส้นวงเดือนพวกนี้ก็ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับทุกเส้นสายเลยนะ
อืม
สังกติไม่เรียบนะครับสังกติไม่ไม่เรียบเห็นไหมจะมีลายเส้นปรากฏนะเส้นสังกติเนี่ยจะยกนูนสูงขึ้นมานะครับจีวรคมนะครับกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม
นะ กล้ามเนื้อ ปูดขึ้นมาเลยเส้นลงเส้นเลือดนะครับมีหมดเลยนะขนาดพระเล็กๆแบบนี้ช่างเขาค่อนข้างที่ละเอียดนะครับเห็นไหมสังกติไม่เรียบ
ค่ะ
คล้ายๆผิวมะละคุณออยเห็นป่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าเส้นวงเดือนนะครับเหนือศีรษะนี่ รอบเข่านะครับตีวงมาตั้งแต่เข่าเนี่ยวงมา เนี่ยน่าจะหลดศีรษะนะครับคมชัดลึกนะครับอันนี้เก๊สามารถทำได้
อืม
นะข้างหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแอ่งกระทะนะครับเป็นแอ่งกระทะลึกพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะแต่เพื่อนๆจำนะครับจำสังกติห้ามเรียบสังกติต้องมีลายเส้นเส้นวงเดือนต้องคมนะครับเส้นวงเดือนต้องคม จำไว้นะ
ค่ะ
แล้วบริเวณด้านข้างเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีรอยปาด
อืม
เป็นซี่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 เนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
มีทุกองค์นะรอยปาดพวกนี้นะครับจะมีทุกองค์แล้วต้องเป็นซี่คมๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นซี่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 เนี่ย นะ ศีรษะหลวงปู่ทิมนะครับรุ่นนี้จะมีลายหนามนะครับเหมือนแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นจากท้องฟ้าขึ้นโผล่ขอบฟ้านะครับเห็นไหมครับเนี่ยซ้ายจะหลดขวาจะมีลายหนามเล็กๆนะครับอันนี้ต้องลงกล้อง
ค่ะ
ต้องลงกล้องสังกตินะครับจำไว้เป็นเม็ดคมๆนะครับเป็นผดคมๆสิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากหน้าหลังไม่เท่ากันนะครับ ที่ผมใช้ดูประจำนะครับนี่เวลาพระเลี่ยมพลาสติกมาจำไว้เลยนะครับจำไว้เลยนะครับคำว่าหลวงปู่ทิมนะ คำว่าหลวงปู่ทิมนะครับถ้าเจ้าของพระไม่ให้แกะเนี่ยให้ดูเส้นนี้ไว้
ค่ะ
เนี่ยเส้นระหว่างทอทหารเชื่อมมายังปอปานะครับจะมีเส้นขนแมวเล็กๆคมๆบางๆนะครับบางที่สุดนะอยู่หนึ่งเส้น
อืม
ผมยังไม่เคยเห็นเก๊ตัวไหนมีเส้นนี้เลย
คือมันเล็กมากจริง ๆ นะอาจารย์
อ่าจริงๆจริงๆอันนี้อันนี้ถือถือเป็น
เล็กมาก
จุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับเส้นนี้มันจะเล็กมากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เส้นแตกเฉียงลงมาหาทอทหารนะครับเวลาเจ้าของพระไม่ให้แกะก็ดูเส้นนี้ไว้ก่อนเป็นหลักนะครับอ่าดูเส้นนี้ติดไหมถ้าติดคมชัดลึกแบบนี้มาดูรอยปาดนะครับเพราะเลี่ยมยังไงเขาก็เลี่ยมแค่จับขอบเห็นไหมเขาต้องเหลือร่องรอยเนี่ยรอยปาดเนี่ยเห็นไหมปาดเป็นซี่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 อย่างนี้ให้เราดูเขาต้องเหลือร่องรอยให้เรามองเห็นนะครับให้เรามองเห็นรอยล้น
อืม ค่ะ
นะจำไว้นะครับจะมีรอยล้นเนี่ยจะมีรอยล้นและพื้นที่นี้ก็จะมีรอยปาดเช่นเดียวกันอันนี้จะแบนๆหน่อยแล้วก็
ค่ะ
ยกสูงขึ้นล้นขึ้นมานะครับ นะ เส้นพวกนี้ต้องคมนะครับเส้นสเกลพวกนี้ต้องคมมากๆนะเนี่ยเส้นเนี้ยถอดยากมาก
อืม อ
มันอืยู่พื้นแล้วมันเล็กมากมันเล็กกว่าพวกเส้นวงเดือนนี่อีก
ม ค่ะ
เล็กจิ๋วเลย
อืม
นะครับ จำไว้เส้นนี้นะครับถ้าไม่ติดวางก่อน
ค่ะ
นะถ้าไม่ติดให้วาง นะหรือไม่ก็ต้องแกะดูเลยแกะดูตัดข้างนะครับวิธีการดูตัวตัดด้านข้างนั้นนะครับหลวงปู่ทิม หงายมานะครับมุมนี้บริเวณนี้นะครับจับพระปั้งพลิกมาเลย เราจะเห็นเส้นนูนอยู่หนึ่งเส้นเห็นไหม นะไล่ตั้งแต่บริเวณนี้มันจะหลดบริเวณนี้เลยอยู่ใต้ศอกพอดีเลย
อืม ค่ะ
นะเรียกว่า น้ำใต้ศอก
อืม
เห็นไหม อาการมันแบบเจ็บๆจุกๆอย่างเงี้ยถ้ามีเส้นอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยแท้เลย
<chuckles> ช่างโยงนะ ช่างโยงอาจารย์
<laughs> หยอกเย้ากันเล่นนะนะครับจำไว้นะครับตัวตัดจะมีเส้นนูนอยู่หนึ่งเส้นบริเวณใต้ข้อศอก
อา
นะครับใต้ข้อศอกซ้าย ขวามือเราเอ้ย ใต้ข้อศอกขวาซ้ายมือเรานะครับประทานโทษพูดผิด นะมุมนี้ก็จะเห็นเส้นเลือดที่ปูดๆอยู่นะครับรอยแตกฝั่งนี้มาตะแคงดูก็เนี่ยจะเห็นเป็นเส้นแตกคมชัดๆเลยบริเวณเนี้ยพาดอยู่กลางแขนเลยนะครับวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับร่องตรงกลางนะครับมีเส้นขนแมวนะครับ
ค่ะ อืม
นิ้วนางนะครับนิ้วนางมีเล็บเห็นไหมนะ
ค่ะ
แค่นี้คุณก็จะไม่โดนพระเกแล้ว
อืม
หน้าหลังไม่เท่ากันเหลื่อมนะหน้าใหญ่หลังเล็กนะครับเพราะนั้นแล้วจะมีร่องตรงกลางทุกองค์นะครับในข้างหลังเขาจะใหญ่หน้าเขาจะเล็กนะครับมีร่องมีร่องกลาง
อืม
นะมีร่องกลางนะครับแล้วบริเวณขมับบริเวณเนี้ยจะมีร่องแตกทุกองค์
ค่ะ
ฟึบ เออแปลกมากแตกบริเวณนี้ทุกองค์เหมือนจะมีรอยสับเข้าไปนะครับเนี่ย
อืม
มีทุกองค์
อืม
นะครับตัวตัดลงไม่เต็มมีดนะครับลงแล้วตัดขาดไป
ค่ะ
ลงแล้วก็ขาดไปนะครับลงแล้วก็ขาดยุ่ยไปจะไม่เป็นรอยครูดเป็นทางยาวนะครับจำไว้นะครับถ้าแขนเนี่ยแขนบริเวณนี้เนี่ย ทุกองค์ จะสูงต่ำเห็นไหมแล้วก็จะมีรอยถากถากแบบนี้
อา ค่ะ
ถ้าเรียบเสมอกันเมื่อไหร่นะครับไม่มีความเหลื่อมล้ำอย่างเงี้ย ไม่มีความเหลื่อมล้ำนะครับเก๊แน่นอน
อืม
อ่าเส้นนูนนี้ไม่มีเก๊แน่นอน นะครับ เส้นแตกตรงกลางอ่าไม่มีเก๊แน่นอนนะครับ
อืม
นะ นิ้วนางไม่มีเล็บก็เสร็จเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ปอปากับทอทหารไม่มีเส้นแตก เสร็จเลยนะครับไม่มีเส้นแตกเส้นนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับนี่
อืม
บางมากขนาดไหนเนี่ยต้องตะแคงให้ดูเลย
อืม
ฟืบหนึ่งเส้นวงเดือนไม่คม วงเดือนทื่อๆไม่คมแบบนี้ไม่คมชัดลึกแบบนี้เก๊เลย
อืม
รอยปาดบริเวณนี้ไม่มีเก๊เลยนะครับ
อาจารย์จะบอกจุดใหญ่
แล้ว
ๆ นั้นเนาะ
อ่านี่จุดใหญ่ๆบอกแล้วเป็นเลยนะครับบอกแล้วเป็นเลยแค่นั้นเองเล่นหลวงปู่ทิมนะไม่ยากนะครับ
ค่ะ
แล้วบริเวณเนี้ย ส่วนใหญ่ อันนี้อยู่ด้านในใช่ไหมอันนี้จะสูงอันนี้จะต่ำแล้วจะมีรอยปาดนะครับจะมีลักษณะเดียวกันทุกองค์เลย
ค่ะ
เนี่ยเส้นโค้งเนี่ยจำไว้
อืม
นะ บริเวณนี้มันจะแหว่งๆหน่อยจะเป็นแบบนี้ทุกองค์
ค่ะ
นะครับมีรอยถาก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 ไปอ่า ดูรัศมีนะครับดูความตึงอ่าดูความยืดดูความไหลของโลหะบริเวณนี้จะยกกระเดิดสูงๆหน่อยนะครับขอบฝั่งนี้ก็จะยกสูงหน่อย เห็นไหมครับ ลำตัวหลวงปู่ก็จะจมลงไปเป็นแอ่งกระทะนะครับเส้นในซอกแขนนี่ก็สำคัญนะในซอกแขนหลวงปู่ทิมนะครับเนื่องจากเป็นเส้นที่เล็กมากนะครับเนี่ยเส้นในซอกเนี่ยซอกแขนเนี่ย จะมีเส้นเล็กๆอยู่นะครับเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหม อันนี้ก็สำคัญนะครับนอกเหนือจากตัวตัด นะจำไว้น้ำใต้ศอกนะครับศอกบริเวณนี้มีตัวนูนนะ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไม่น่ามีอะไรนะครับอ๋อมีร่องนี่ ฝั่งหนึ่งจะมีร่องบริเวณนี้จำตัวนี้ไว้ก็ได้ครับบริเวณหู
ค่ะ
เนี่ยใกล้ๆหูเหรอ น่าจะประมาณเนี้ยอนุมานว่าปลายนิ้วเนี่ยแล้วจะมีร่องจะมีร่องแล้วมีรอยครูดไปฟืบเนี่ย อย่างนี้แท้เลยนะครับเนี่ยสองฝั่งมีรอยเหลื่อมเห็นไหมสูงต่ำนะมีเส้นขั้นหน้าหลังไม่เท่ากันแท้เลยนะครับ
อืม
ไม่เข้าใจโทรมาถามได้นะครับส่วนราคาอยู่
ค่ะ
สองหมื่น อัพนะครับ สองหมื่น จนถึง สามหมื่น
นี่เหรอคะอาจารย์ราคากลางใช่ไห่ม
ใช ใช่ครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยองค์หนึ่งนะครับ
ค่ะ ที่อาจารย์บอก บอกว่าพระองค์นี้เนี่ยเคยครอบครองอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็วนกลับมาหาอาจารย์
โหวนวนไปวนมากันอยู่นั่นน่ะ
อ่าวนกลับมาตอนนี้เนี่ยสภาพยังเหมือนเดิมไหมคะ
อืม
ยังดีไหม
ยังดีเหมือนเดิมนะครับ
โอ้
พระมีโค้ดนะครับ มีโค้ดตัวทอ เห็นไหม
ค่ะ อ๋อ มีโค้ดตรงนี้
อ่ามีโค้ดตัวทอเล็กๆนะครับ ต้องมีอ่าส่วนนวะมีโค้ดด้านหลัง
ค่ะ
อ่าเอาละถ้าไม่เข้าใจดูย้อนหลังได้นะครับดูธรรมชาติเป็นหลัก
อ่า
ดูจุดเล็กๆ เล็กที่สุดนะครับ เราจะได้เปรียบ เราจะปราศจากพระเกนะครับอ่าโอกาสที่เราจะโดนนั้นน้อย
อืม ค่ะ
นะ
อันนี้เนี่ยพระองค์เล็กตอนแรกที่อาจารย์ปล่อยไปจำได้ที่อาจารย์บอกว่าอยู่ที่ประมาณ
อืม หมื่นหน่อยหมื่นสองมั้ง
หมื่นสอง
ใช่การเวลาผ่านไปมันก็
เอา เอากลับมา สองหมื่น กว่า
สองหมื่นกว่าอ่า
อืม
ดูเวลาปิดตาดูแขนก่อน
อ่ะ
มีรอยแตกรอยลานไหม
ค่ะ
มีรอยแตกละลานไหม
อ่า ค่ะ
ถ้ามีโอกาสแท้สูงมากๆนะครับอ่า
ค่ะ โอเค คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ใครมีคำถามเตรียมกันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะ เตรียมโทรเข้ามาเปิดสายในช่วงหน้านะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะ หรือว่าคอมเมนต์มานะคะ ข้างใต้ใน YouTube หรือว่าเพจ Facebook ก็ได้ เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายค่ะ